สวัสดีครับ ขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาดูที่ดินทำเลดีราคาถูกแปลงหนึ่งนะครับ ย่านถนนรังสิตนครนายกนะครับ พิกัดอยู่ในซอยแป๊ะฮกนะครับ คลอง 11 ขึ้นกับอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะแปลงนี้เนื้อที่ 402 ตารางวา หรือว่า 1 ไร่กับ 2 ตารางวานะครับ ราคาขายตารางวาละ 6,219 บาท ราคาทั้งแปลงจะอยู่ที่ 2,500,000 บาท ค่าโอนภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย ปัจจุบันที่ดินของเรายังไม่ได้ถมนะครับ ปัจจุบันยกร่องสูง ล้อมรั้วลวดหนามไว้ชัดเจนนะมีแนวขอบเขตชัดเจนเลย ส่วนการเดินทางนะเข้าทางฝั่งนี้นะครับ จากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ 650 เมตร ก็จะมาเจอที่ดินเรานะ ที่ดินของเรา ล้อมรั้วลวดหนามไว้ชัดเจนนะมีแนวขอบเขตชัดเจนเลยนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างประมาณ 38 เมตรนะครับแนวรุกอยู่ที่ 42 เมตร ส่วนด้านหน้านี่ติดถนนลักษณะลูกรังหินคลุกนะฮะ แนวถนนกว้าง 6 เมตรมีระบบไฟฟ้าผ่านมาถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว ขอบเขตที่จะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะฮะ จุดเด่นก็คือหน้าก็น่าจะกว้างนะครับหน้ากว้างถึง 38 เมตรด้วยกันนะ รูปแปลงก็ถือว่าสวยเลย ยกร่องสูงปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ มีแนวรั้วลวดหนามชัดเจน ซอยนี้เป็นซอยตันนะครับ ก็ออกด้านเดียวเลย เหมาะสร้างที่อยู่อาศัยหรือสำหรับคนเมืองที่กำลังมองหาที่ดินชานเมืองเพื่อสร้างบ้านสวนพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์การเดินทางสะดวกแปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ หรือนักลงทุนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างโกดังเก็บสินค้านะครับ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์ ที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะครับ ลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 0958794465 คุณศรีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ